คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลด
สวัสดีครับ
กันละ
ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณมาโนชศรัทธาของคุณสุพิษพฤทธิกุลศรัทธาของคุณอัมพวันหลีอาภรณ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ แล้วขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทางปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลให้คุณอัมพวันหลีอาภรณ์จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์รายการตามทางพระพุทธเจ้าว่างเว้นไปหนึ่งคืนพบกันในคืนวันเสาร์ คืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณธีรนุชอินวสาศรัทธาของคุณโสธรณนครศรัทธาของคุณพยาวคุณกัญญาณีอยู่กระทุ่มร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันเสาร์นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ต่อจากคราวที่แล้วได้เลยครับ
แปลว่ารู้ผมใช้วิธีแบบนี้ครับ ถอดออกมาทีละคำละคำละคำแล้ว มาหาความหมายแล้วมารวมกันอีกที เราได้ของจริงทันทีครับ ที่เขาแปลรวมไว้นะพิจารณากายในกายเนี่ยมันไม่ใช่แล้วละนะฝากไว้ ให้เราได้เข้าใจว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าต้องยึดบาลีเป็นหลักอย่ายึดภาษาไทยเป็นหลัก นะเอาต่อไปครับ ข้อที่สามจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานสติตามรู้นามคือจิต นะสติตามรู้จิตคือนาม นี่ข้อที่สาม ข้อที่สี่ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ก็ได้แก่สติตามรู้ธัมมะธัมมะในที่นี้มีอะไรบ้างครับมีรูปกับนามเลยครับ ธัมมะนะมีรูปกับนามนะ เราจะไปเข้าใจว่าทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์ในที่นี้หมายเอารูป ประขันธ์กับนามขันธ์นะครับ นั่นวิปัสสนาภูมิเนี่ยมีอะไรบ้างขันธ์ห้าอายตนะ12ธาตุ18เหล่านี้เป็นวิปัสสนาภูมิเราย่อ ขันธ์ห้าไม่ได้ทำวิปัสสนาไม่ได้นะครับ ย่ออายตนะ มาลงที่รูปนามไม่ได้ก็ทำวิปัสสนาไม่ได้ นั่นฐานรองรับในการทำวิปัสสนาก็คือ นามกับรูปครับนะ นั้นก็ธรรมานุปัสสนาก็ให้เข้าใจว่าหมายถึงรูปกับนามนะ อ้าว จดแล้วหรือยัง จดไม่ทัน จดไม่ทันเอาดูใหม่ ดูใหม่อีกทีหนึ่งนะ จะได้จดทัน เอาอย่างนี้ก็ได้นะฮะ บางท่านเป็นทุกข์ ดินสอก็ไม่ได้เอามาปากกาก็ไม่ได้ซื้อ สมุดกระดาษที่ไหนก็ไม่รู้ และที่สำคัญเขียนไม่เป็นอีกต่างหาก <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงเลยนะ เอาอย่างนี้ นะ วัน อาทิตย์หน้า เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ อาทิตย์หน้ามีอาทิตย์เดียวเหรอ ฮะ มีอาทิตย์เดียวเหลืออาทิตย์หน้า อ๋อก็อาทิตย์หน้าขออาทิตย์หน้าไง <laughs> แหมประท้วงแล้วอาทิตย์หน้าจะหยุด ก็อาทิตย์หน้าของอาทิตย์หน้าของอาทิตย์หน้าก็ยังมีอีก <laughs> ยาวอีกอาทิตย์หน้าของอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าของอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าของอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเรื่อยไป <laughs> เพราะมันอยู่ข้างหน้า <laughs> อาทิตย์นี้ก็เป็นปัจจัยเกิดอาทิตย์หน้าใช่ไหมอาทิตย์หน้าก็เป็นปัจจัยเกิดอาทิตย์ต่อไป อันนั้นไม่หมดหรอกอาทิตย์หน้านะ ถึงอาทิตย์หน้าไม่มา อาทิตย์หน้าก็ต้องมา <laughs> ใช่ปะ ถึงอาทิตย์หน้าไม่มา อาทิตย์หน้าก็ต้องมาอีก ถ้าไม่มาก็ผิดปกติ มีคนประเภทเดียวอาทิตย์หน้าไม่มา คือ ตายซะแล้วเงี้ยไม่มาแล้ว <laughs> หรืออาจจะมาแต่เรามองไม่เห็นก็ไม่รู้ เอาละ ตกลงสติปัฏฐานมีสี่ ตอนนี้เราเจออย่างคะอนุปัสสนา อนุปัสสนาในสติปัฏฐานมีสี่ใช่ไหมฮะแต่ไม่มีวิปัสสนาเลยใช่ไหมครับ ตรงนี้แหละครับ เรียนธรรมะเราต้องตั้งข้อสังเกต การตั้งข้อสังเกตเนี่ย ภาษาบาลีใช้คำว่าสิกขติ คือต้องข้อสังเกตนะสิกขติสอเสือสระอิกอไก่ นะแล้วก็ขอไข่ตอสระอิ สิกขติ แปลว่าต้องสังเกต เรียนธรรมะไม่ตั้งข้อสังเกตมันก็เลยไปเลยไปเลยไปแล้วก็ไม่ได้อะไรมาก นั้นถ้าเราตั้งข้อสังเกต มหาสติปัฏฐานสี่ ตั้งข้อสังเกตว่าไม่มีคำว่าวิปัสสนาเลย แต่มีคำว่าอนุปัสสนา กายานุปัสสนาเห็นไหมครับ เวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาและธัมมานุปัสสนา เราก็มาตั้งข้อสังเกตสิครับ อนุคืออะไร ปัสสนาคืออะไร นี่ครับ ถ้าเราเรียนธรรมะอย่างนี้ เราจะไม่ทิ้งคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย แล้วก็ไม่มีเลยด้วย ยุบตรงไหนหนอตรงไหน ขออภัยเจ้าสำนักด้วย เพราะตอนนี้เราจะต้องยึดคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลัก เจ้าสำนักต่างๆขออย่าได้เดือดร้อนใจขอไหว้ผ่านทางนี้นะครับ ขอเอาบาลีเป็นหลัก นะมหาสติปัฏฐานสี่ไม่มีคำว่ายุบไม่มีคำว่าพอง แต่มีคำว่า กายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนาและธัมมานุปัสสนา เราก็ตั้งข้อสังเกตต่ออีก นะฮะ กายนั้นหมายถึงรูป นะ อนุนั้นแปลว่าตาม ปัสสนาแปลว่ารู้แจ้ง ดังนั้นการตามรู้แจ้งว่าเป็นรูป เป็นนาม ตรงตามความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ใน อริยสัจสี่ความเป็นจริงอริยสัจสี่ในที่นี้คืออะไรครับขันธ์ห้าคือรูปกับนามใช่ไหมครับ เราต้องเอามาโยงกันนะฮะ อริยสัจสี่เนี่ยเป็นแม่บทของธรรมะทั้งหลายทั้งปวง 84,000 ธรรมขันธ์เนี่ยอยู่ที่อริยสัจสี่ ลูกของอริยสัจสี่ในภาคปฏิบัติคือ สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่มีทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานครับ ทั้งสติกับทั้งสติ ทั้งวิปัสสนากรรมฐานและ สมถกรรมฐานล้วนต้องใช้ตามรู้ เพราะใช้คำว่าอนุปัสสนาครับ เช่นลมหายใจเข้าออก เราเรียกกันว่าอานาปานสติ การหายใจเข้าหายใจออกเป็นสมถะ เบื้องต้นนะครับ เป็นวิปัสสนาเบื้องปลาย นั้นเราต้องรู้แล้วสมถกรรมฐานของสติปัฏฐานสี่ข้อแรกคือ อานาปานสติ อานาปานสติมีคำว่าอนุสติครับ คือกายานุปัสสนา กายานุปัสสนาในข้อหนึ่งคืออานาปานสติ ฉะนั้นก็ต้องเอาลมหายใจเข้าใจออกเนี่ยมาตามรู้คืออนุปัสสนาครับ ถ้าอย่างนี้ผมมั่นใจว่าเรามีหลักเราไม่ทิ้งหลักเกาะหลักให้แน่น ทิ้งหลักแล้วไปไม่รอดนะครับ ไปไม่รอด นะ ไปไม่รอดใคร ไม่รอดอวิชชาโมหะไปได้นะครับติดอยู่กับอวิชชาโมหะนั่นแหละครับ นะฉะนั้นต้องสรุปภาคปฏิบัติที่พระเจ้ามอบเอาไว้อยู่ที่มหาสติปัฏฐานสี่ มหาสติปัฏฐานสี่นั้นมีข้อปฏิบัติเบื้องต้นคืออนุปัสสนา อนุปัสสนาครับ ทั้งสี่ข้อเลย ฉะนั้นเราต้องแปลอนุคืออะไร ปัสสนาคืออะไร เราเรียนไปมากๆก็จะรู้ได้ด้วยว่า ญาณที่พระเจ้าทรงแสดงไว้ทั้งหมดมี16ญาณ เป็นอนุปัสสนาซะ3ญาณ เดี๋ยวเราจะถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราถึงแล้วนะฮะ นะ ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรค้างนี่เลยนะครับพวกเรา <laughs> ตกลงไหมฮะผมเลี้ยงอาหารมื้อเย็น ตกลงไหมฮะ เงียบกริบเลยนะฮะ ได้แต่ยิ้มนะฮะไม่กล้ารับปากรับคำ <laughs> อ้าวตกลง ท่านทั้งหลายครับ อนุปัสสนามาจากคำว่าอนุแปลว่าตาม ปัสสนาแปลว่ารู้แจ้งต้องตามรู้นะฮะ ตามรู้กับดักรู้เหมือนกันไหมครับ ตามรู้เป็นไงครับ ไอ้สิ่งที่ถูกรู้มันต้องอยู่ข้างหน้า ถ้าดักรู้แล้วฮะ เราไปอยู่ข้างหน้าไอ้สิ่งที่เราจะรู้ <laughs> นี่ครับ ถ้าเราไม่ตั้งข้อสังเกตคำสอนของพระพุทธเจ้าฉะไหนเราจะเข้าถึงเหตุผลที่พระเจ้าทรงแสดงธัมมะเรื่องนี้ไว้ พระพุทธเจ้าสอนให้ตามรู้นะครับ ไม่ใช่ดักรู้นะครับถามว่าดักรู้ก็ตามรู้เป็นไง ในคำสอนพระพุทธเจ้าเรื่องปัสนาพระพุทธเจ้าตรัสเรื่อง อิโอสีพระเจ้าบอกว่าเธอตั้งกายไว้แล้วในอาการอย่างไร พึงรู้ชัดในอาการนั้นอย่างนั้นนั่นแสดงมีอยู่แล้วอย่างไรก็ตามรู้มันไปใช่ไหมฮะตอนนี้นั่งห้อยเท้า ต้องเอาเท้าขึ้นมานั่งขัดสมาธิก่อนไหม ไม่ต้องเลยนั่งท่าไหนก็รู้ความเป็นจริงของการนั่งในท่านั้นว่าเป็นรูปนั่ง นี่คือการตามรู้ ถ้าดักรู้เป็นไง ต้องนั่งเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับถือซ้ายซะก่อนทำขึ้นมาซะก่อนแล้วค่อยตามรู้มัน ทำขึ้นมาซะก่อนแล้วค่อยตามรู้อันนี้ไม่ใช่ตามรู้แล้วครับดักรู้ทำขึ้นมาเพื่อรู้ดักไว้ก่อน ไม่ได้ ผิดจากคำสอนของพระเจ้าทันที ดังนั้นที่เราได้รับคำแนะนำมาว่าต้องนั่งเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้าเกร็งตัวทั้งแถวเลยนะครับ อันนี้คือดักรู้ ดักรู้ จะจับขโมยเนี่ยจะดักรู้หรือตามรู้ดี ดักรู้มันเห็นนะฮะเพราะไปอยู่ข้างหน้ามันใช่ป่ะ ถ้าตามรู้ มันไม่เห็นหรอกเพราะเราตามหลังมันไป จริงไหมครับนี่เราต้องตั้งข้อสังเกตนะฮะฉะนั้นเราทำอะไรเนี่ย คำสอนพระเจ้ามีความหมายมากนะครับ ด้านพระเจ้าสอนให้ตามรู้ อันนี้สำคัญมากครับนะ ตกลง หลักฐานมีอยู่แล้วในอริยสัจสี่พระเจ้าทรงแสดงนะครับ ดูสิครับอริยสัจจะสี่พาดพิงไปตรงไหนต้องพาท่านไปรู้ซะ นะเพื่อเราจะได้รู้รอบแล้วก็รอบรู้ ทุกข์คือขันธ์ห้าหรือรูปนาม ขันธ์ห้าหรือรูปนามเนี่ยเป็นของจริงและก็มีจริง และทุกขอริยสัจนี้เป็นปริญญากิจคือเป็นกิจที่ควรรู้ นี่รวมมาให้อย่างย่อเลยนะฮะ แต่การแสดงครั้งแรกของพระพุทธเจ้าก็คือ ธรรมจักรกัปวัตนสูตร นะแสดงไว้เรื่องสัจจญาณในอริยสัจสี่ กิจญาณในอริยสัจสี่ กตญาณในอริยสัจสี่ ภาคปฏิบัติเนี่ยทุกขอริยสัจจะเนี่ยเป็นปริญญากิจครับ เป็นปริญญากิจต้องอธิบาย นะปริญญาปริญญาปริญเยยเนี่ยแปลว่าปัญญา ฉะนั้นขันธ์ห้าหรือทุกขาริยสัจจะหรือนามรูปเนี่ย ต้องเอามาทำให้เกิดปัญญา เอาขันธ์ห้ามาทำให้เกิดปัญญา เอาอย่างอื่นมาทำให้เกิดปัญญา ไม่ได้ครับต้องเอาขันธ์ห้าเท่านั้นต้องเอารูปนามเท่านั้นเพราะฉะนั้นขันธ์ห้าหรือรูปนามเนี่ยเป็นปริญญากิจ ทำธุรกิจ ก็คือหาเงิน เพื่อให้ได้กำไรนี่คือทำธุรกิจนะ คำว่ากิจนี่เป็นคำพูดของพระพุทธเจ้านะ ทำธุรกิจก็คือทำให้เกิดเงินเกิดทองเกิดกำไร ทำปริญญากิจก็คือทำให้เกิดปัญญารู้แจ้งตรงตามความเป็นจริง เห็นไหมคนละกิจกันนะ ทางโลกทำ ธุรกิจ ทางธัมมะทำปริญญากิจ แหม ไหว้ถ้าหมู่สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าในปัจจุบันเรียนอย่างนี้ ผมมั่นใจนะครับว่าคำสอนของพระพุทธเจ้ายังมั่นคงอีกนาน เพราะบวชแล้วต้องทำปริญญากิจนะฮะไม่ใช่ไปทำธุรกิจ ปริญญากิจคืออะไรรู้แจ้งตามความเป็นจริงของขันธ์ห้าของรูปนาม เอาขันธ์ห้าเอารูปนามมาทำให้เกิดปัญญานั่นแหละคือทำปริญญากิจ ตอนนี้เราได้รูปนามทางทวารทั้งหกแล้ว ก็แสดงว่ามีเครื่องมือเอามาทำปริญญากิจแล้วนะครับ รู้รูปนามทางทวารทั้งหกแล้วแสดงว่าเรามีเครื่องมือมาทำให้เกิดปัญญาแล้ว นั่นคือ เอานามรูปทางทวารทั้งหกนั้น มาทำอนุปัสสนาคือมาตามรู้ว่าอันนี้เป็นนามอันนี้เป็นรูป นี่ครับหลักวิชาการที่จะนำให้เข้าถึง โลกุตตรจิต เป็นเพียงวิชาการนะฮะ นะเราควรรู้ไว้ก่อน ตกลงอริยสัจสี่ ข้อที่หนึ่งพอแล้ว อีกสามข้อ เอาไว้ อาทิตย์หน้าบ่ายๆนะฮะ สรุปว่าอย่าเพิ่งเก็บดิฮะอย่าเพิ่งรีบ เริ่มเก็บปากกาแล้ว เริ่มเก็บปากกาพับสมุดแล้ว <laughs> ยังไม่จบ นะ เอาไว้อาทิตย์หน้าบ่ายๆก็หมายความว่าอาทิตย์นี้เรียนอีกด้านหนึ่ง คือสรุป ในทุกขาริยสัจจะข้อที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้น การรู้ว่าเป็นรูปเป็นนาม การรู้ว่าเป็นรูปเป็นนามจึงเท่ากับการรู้ทุกข์ ตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนนะ เอาโจทย์มาดึงปากกามาใหม่ ฉะนั้นการรู้ว่าเป็นรูปเป็นนาม จึงเท่ากับเป็นการรู้ทุกข์ ในหลักที่พระพุทธเจ้าสอนว่าทุกข์เป็นปริญญากิจ คือเป็นกิจที่ต้องเอาทุกข์เนี่ยมาทำให้ปัญญาเกิดทุกข์ตัวนี้หมายถึงอะไรครับขันธ์ห้าขันธ์ห้าหมายถึงนี่คืออะไรครับรูปกับนามก็คือเอารูปกับนามเนี่ยมาทำให้ปัญญาเกิด ปัญญาเกิดจากการตามรู้รูปตามรู้นามนี่แหละเรียกว่า อนุปัสสนาครับ ปัญญาเกิดจากการตามรู้รูปนามทางทวารทั้งหกนี่แหละครับเรียกว่าอนุปัสสนายังไม่ถึงวิปัสสนาเลยนะครับ ต้องผ่านญาณที่หนึ่งนามรูปปริเฉทญาณอาศัยตามรู้รูปนาม ญาณที่สองคือปัจจยปริคญาณต้องอาศัยตามรู้รูปนามญาณที่สามปัจจยสัมมสนญาณก็ต้องอาศัยตามรู้รูปนาม สามญาณเนี่ยจึงยังมีพลังมีกำลังเป็นพละผลักดันให้เกิดญาณที่สี่คืออุทยัพพยญาณ นะเอาจดซะก่อนที่จะถึงญาณที่หนึ่งถ้าจริง นะ แม่รีบกลับ เก็บปากกาพับสมุดแล้ว คือถ้าอธิบายให้ครบอริยสัจสี่นะฮะ แม้อาทิตย์หน้าก็ยังไม่จบ เพราะอธิบายนั้นเยอะนะครับขอให้เราได้เข้าใจ ด้วยความตั้งใจอยากให้เราได้รู้ทางปฏิบัติเพื่อจะให้บรรลุถึงโลกุตตรจิตทำยังไง นะ ฌานก็อธิบายแล้วนะครับ ทำสมาธิให้เกิดฌานเนี่ยทำไงบ้างไงบ้าง ตอนนี้เราต้องเรียน ทำวิปัสสนาเพื่อให้เกิดญาณ ป่านนี้แล้วญาณยังไม่เกิดสักญาณหนึ่งเลย บัวแวะชมดอกไม้ใบหญ้า ต้นไม้ถนนริมทางมันเยอะนะฮะใช่ไหม จะขึ้นปรุดวิปัสสนาคืออะไรทำยาเรียกว่าทำวิปัสสนา มันก็ ผมว่าเข่าอ่อนนะ เดินตามกันไม่ทันหรอกใช่ไหม นั่นฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องชวนชมนกชมไม้ชมดอกชมผลข้างลู่ข้างทางจนกระทั่งแหม มันอยากจะปฏิบัติซะจังเลยนะว่าตรงนี้ นะ ตกลงการตามรู้รูปนามจึงเป็น อนุปัสสนาตรงตามในมหาสติปัฏฐานสี่ที่พระพุทธเจ้าสอนใช่ไหมครับ แม่มั่นใจไหมครับอย่างนี้ เราจะเริ่มต้นปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆทำวิปัสสนาเลยหรอกครับต้องทำอนุปัสสนาก่อนถามจริงๆครับ มีสำนักไหนบ้างตั้งชื่อว่าสำนักปฏิบัติอนุปัสสนามีไหมครับ มีไหมครับ เราตั้งกันซะเลยดีไหม นะสำนักปฏิบัติอนุปัสสนา อันเดี๋ยวไปเปลี่ยนป้ายที่สำนักปฏิบัติธัมมะถิ่นกาขาว อ๋อเราไม่ได้ตั้งชื่อวิปัสสนานี่ใช่ไหม นะเราตั้งชื่อสำนักปฏิบัติธัมมะถิ่นกาขาวเป็นคำรวม เดี๋ยวต้องไปทำป้ายใหม่ สำนักปฏิบัติ อนุปัสสนาแปลกที่สุด ในโลกแต่ตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ นี่ครับ เอา ตกลง ไม่ผิดเพี้ยนแน่นอนนะมาถึงตรงนี้แล้ว คำถามว่า อนุปัสสนาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร นี่ครับ โอ้ นึกว่าจบแล้วนะฮะ ยังไม่จบอีกเลย อนุปัสสนาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร นะ ถ้าเราไม่รู้ว่าอนุปัสสนาเกิดขึ้นได้อย่างไรอยู่ๆไปตามรู้ตามรู้รู้ตาม แหม จะจับผู้ร้ายจะต้องหาอาวุธยุทโธปกรณ์ใช่ไหมครับ ไปจับมือเปล่าเดี๋ยวผู้ร้ายมาเหลียวหลังมาต่อยเราหน้าบวมเตย จะปราบกิเลสก็ต้องมีความรู้ในการปราบกิเลสฉันใดก็ฉันนั่นแหละครับตกลงทำวิปัสสนาเลยไม่ได้ต้องทำเป็นอนุปัสสนาก่อน นี่ปัญหาตามมาแล้วและอนุปัสสนามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ต้องรู้จักองคุณของวิปัสสนาก่อนนะครับ นะเครื่องมือในการทำให้วิปัสสนาญาณเกิดนะ เรียกว่าองคุณของวิปัสสนาครับเครื่องมือ ที่จะทำให้วิปัสสนาญาณเกิด หรือเครื่องมือจะทำให้อนุปัสสนาเกิด ต้องมีหนึ่งอาตาปี ได้แก่ความเพียร สองสติมาได้แก่สติระลึกอยู่ที่รูปหรือนามนะฮะ สาม มีสัมปชาโน ได้แก่สัมปชัญ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะ และศรัทธาของคุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลศรัทธาของคุณอัมพวันลีอาภรณ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนวันพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ว่างเว้นไปหนึ่งคืนพบกันในคืนวันเสาร์ คืนวันเสาร์จะเป็นศรัทธาของคุณธีรนุชอินวสาศรัทธาของคุณโสธรณนครศรัทธาของคุณพยาวคุณกัญญาณีอยู่กระทุ่มร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันเสาร์นะครับคืนนี้เวลาหมดแปลว่าหมดเวลานะจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณมาโนชคุณสุพิษ พฤทธิกุลคุณอัมพวันหลีอาภรณ์และท่านผู้ฟังทุกท่าน โดยทั่วกัน
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร
สวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้ค งมงายเหตุและผลทั้งหลายอยู่ในใจกายทุกคน คิดไม่ออก